รับชมอยู่นี้นะครับเป็นการแข่งขันระหว่างขอนแก่นฮอก BC ครับจากขอนแก่นนะครับอยู่ในชุดสีขาวครับพบกับทาง ชูน้อยนพคุณ DPU ครับอยู่ในชุดสีดำเปิด แล้วขึ้นลูกนี้โอ้โหข้ามไปวางได้ดีครับลูกนี้ตามมาเป็น2-2 คะแนนครับโดยหมายเลข48ของทาง ออกไปทางซ้าย3คะแนนโอ้มาแล้วครับ3คะแนนแรกครับ จารุวรรณยิงลูกนี้ไม่ลงยังเก็บ rebound ซ้ำลงไปครับโดยวรุณธรสุมมาศครับ หมายเลข7ของทางชูน้อยนพคุณ DPU นะครับ ขอนแก่นฮอก BC สุธา ดาข้ามมาวางขวาลูกนี้สวยงามครับ แก่นแล้วครับเป็นโอกาสของทางขอนแก่นฮอก BC พาบอลขึ้นมาข้ามวางเองอีกแล้วโอ้โห2ลูกติดติดกันเลยครับทางจุฑามาศโนคำอุดมสุขหมุนหาจ่ายมาโดนตัดบอลไปได้แล้วขึ้นยิงลูกนี้ เอาละครับกดดันสูงครับได้มาอีก2คะแนนครับสุธาดา ทั้งทำเกมทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับ ขโมยด้วยแล้วลูกนี้เช็ดแป้นลงไปครับโดยคณิษฐาชัยราช ลงไปลูกนี้พยายามจะจ่ายข้ามโซนโดนตัดบอลไปได้แล้วหลุดเดี่ยวมาหมายเลข13เก็บ 1-2 ยิงเช็ดแป้นลงไป ไปแล้วครับคณิษฐาจ่ายมาวลินทร์ซาบัตออกมาโล่งโล่งยิงลูกนี้3คะแนนมาแล้วพันชิตาเก็บบอลมาครับทางขอนแก่นฮอก BC ข้ามฟากมา ตั้งยิงเองเลยครับโอ้ เอาละครับตัดบอลมาได้อีกครั้งหนึ่งไปแล้วครับจ่ายมาลูกนี้เช็ดแป้นลงไป อาชีรยาคำพีระอีกแล้วสาบาดออกมาโดนตัดบอลไปได้ไปแล้วครับ พิงแล้วยิงเช็ดแป้นลงไปได้มา2คะแนนครับยานิสาทันโคกรวด ตามไปเก็บไม่ได้ครับแล้วเป็นบอลของ ชูน้อยนพคุณจ่ายยาวพิศิล่า2คะแนนลงไป พิศิล่าเลนกิดี้เจดานี่ ได้มาอีก2คะแนนครับ3คะแนนเริ่มทำงานแล้วครับ ของทางชู แล้วรัตยากร3คะแนนลูกนี้ไม่ลงยังเก็บ rebound ได้มาตรงกลางขึ้น floater ลูกนี้เรียบร้อยครับ พิศิล่าอีกแล้วครับ มาที่วลินทร์อีกครั้งหนึ่งไม่มีคนประกบขอยิง3คะแนนลูกนี้ไม่ลงแย่ง rebound กันเข้ามือพิศิล่ายิงเองครับพลิกขึ้นยิงขวาลูกนี้ เข้ามือของทางชูน้อยนพคุณแล้วโอ้โหถูกคนซะด้วยครับ น้องจูนครับแล้ววลินทร์พาบอลขึ้นมา รัตยากร หลองปืนเยอะๆไม่ดีนะครับรัตยากรนี่ยิง3แต้มลูกนี้เอาอีกแล้วครับ แม่นจริงๆนะครับอาชิรยาคัมภีระ มุกหมุนออกมาแล้วเอาอีกแล้วหรือเปล่าโอ้โห เอาอีกแล้วครับ แม่นจริงๆครับอาชิรยาคัมภีร์ rebound กันโอ้โหอาชิรยาไปคว้าบอลออกมาได้จูนครับ โล่งๆแบบนี้เข้ามือวลินทร์อีกครั้งหนึ่งหมุนออกมาโลดรัศมีไปทางขวาโล่งโล่งมือปืนลูกที่3โอ้โห มาโลดรัศมีขอบ้างครับ3คะแนนลูกนี้ไม่ลงโอ้โหแล้วยืนอยู่คน นวรัตน์จ่ายเข้ามาข้างในแหมพยายามหมุนจะขึ้นไม่ได้มานวรัตน์วิ่งทำทางได้ดีครับแล้วเช็ดแม่นลงไปวางขวาลูกนี้ฟาวลงครับแม่ อาศัยไถเข้าไปนะครับ อาทิศิลาจะโดน steal หรือเปล่าไม่ยอมให้จับอ้าวบังไม่อยู่ครับแล้วตั้งยิงตรงนั้นเลยครับนวรัตน์โอ้โห ถึง1นาทีนะครับ46วินาที ว่างๆลูกนี้3คะแนนอีกแล้วครับ โดยหมายเลข99นะครับ จ่ายยาวมาลูกนี้เก็บได้แล้วตั้งยิงพิษซีล่าครับ ดูเหมือนจะผิดแผนแต่ใช่นะครับ และ รัตยากร มาที่วลินทร์ยิง3คะแนนโอ้เปิด3คะแนนเลยครับเปิด ครึ่งเวลาหลังมาด้วย3คะแนนของวลินทร์ จ่ายมาลูกนี้ยังขึ้นยิงไปได้ครับทางคณิษฐาชัยราช ด้วยแล้วตัดสินใจยิงเองเลยครับ ได้อีกครั้งหนึ่งไม่ยิงหล่อข้ามเข้าไปซาบัตออกมาวลินทร์ข้ามมาวางขวาวางซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับตอนกุณทน แล้ว เป็นบอลของชู พาบอลขึ้นมาก้าววางซ้ายเรียบร้อยครับได้มาอีก2คะแนนครับ มาอีกแล้วครับชูน้อยนพคุณจ่ายมาพิศิล่าซาบัตออกมายานิสา โอ้โห ข้ามเข้ามาตรงกลางวิ่งสอดเข้ามาแล้วยิงไหม3คะแนนทิตาวีลิศอินครับยืนนิ่งนิ่งเงียบน้อยนพคุณ โอ้ถ่ายบอลกันดีครับคณิษฐายิง2คะแนนเรียบร้อยครับคณิษฐาชัย มาที่นวรัตน์หลบรัตยากรมา 9 1 2 วางขวาสวยงามครับโอ้ยกบอลหลบได้สวยนะครับนวรัตน์ทองเลไล การจนาพรข้ามมาโอ้โหแล้วจ่ายลูกนี้สวยงามครับ ยืนรอ สุธาดา จ่ายออกมาตรงกลางครับยิงไกลเลยลูกนี้3คะแนนครับจุฑามาศโนคำได้อยู่แล้วยิง3คะแนน เป็นเรื่องดีหรือเปล่านะครับที่บอลเด้งไปเข้ามือของทางวรัญญาคำออกมา แล้วข้ามไปทางขวาข้างในวิ่งสอดมาสวยงามได้กลับไปที่รัตยากรอีกครั้งหนึ่งแล้ว3คะแนน เรียบร้อยครับโอ้โห ลง บอลเข้ามือของทางชูน้อยนพคุณแต้มที่100มาหรือเปล่าวางซ้ายเรียบ ยานิสาคืนลูกนี้สวยงามโอ้โหจ่ายมาให้กับทาง อย่างไงดีเอายังไงดีจ่ายได้ไหมจ่ายมาเพื่อนเก็บได้ด้วยแล้วข้างในโล่งๆ โอ้โห เอาตัวรอดมาจนได้คะแนน